สวัสดีครับ เราอยู่ที่ Beverly Hill Park ทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปจะเป็นสุสานที่สวยมาก แล้วก็บนยอดเขาจะมีใช่ไหมครับ เจดีย์ทองคำก็คือวัดคีรีวงศ์ทุกคนนั่นไง นะฮะเจดีย์สุจุฑามณีถ้ามีโอกาสนะทุกคนขึ้นทางนี้ดูเหมือนจะใกล้เนาะแต่ว่าก็พอสมควร ตรงนี้จะเป็นวัดไทรใต้ ถ้าเกิดใครเดินมาจากเทศบาลก็จะไม่ไกล ตรงนั้นจะเป็นวัดเขากบ แต่ถ้าเดินมาจากสะพานเดชาติวงศ์ก็พอสมควรทุกคน นี่คือ The Beverly Hill Park ทุกคนจ้า บรรยากาศดีมากนะฮะช่วงนี้จะมีงานประจำปีก็คือแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ 22 จะ12 วัน 12 คืน 22 มกราวันแรกทุกคนนี่ตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินในตอนค่ำๆเนาะแล้วอาจจะได้มาอีกสัก EP หนึ่งจะมาถ่ายเจดีย์ทองคำตรงนี้มีโอกาสมีเวลานะฮะแล้วอาจจะขึ้นไปบนเขานั้นได้ หรือจะไปขึ้นตรงทางด้านไปทางเทศบาลเมืองนครสวรรค์ก็จะไปศาลหลักเมือง แล้วก็ไปตรงนั้นจะมีทางขึ้นเขาวัดคีรีวงศ์ทุกคนจ๋า นะฮะตรงนี้จะมี ชิคุ คาเฟ่ด้วยทุกคนนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นขวัญใจนักเดินทางที่แบบรู้ทำเลก็จะรู้เราจะชอบประทับใจที่นี่ทุกคนสวยงามอากาศดี จะออกมาจากเทศบาลไม่ไกลนะฮะไม่กี่ร้อยเมตรทุกคนจ๋า บรรยากาศดีมากสงบดูดอกนี้สิ สวยงาม อ่ะทุกคนเราลืมกดปุ่มอัด บรรยากาศดีมาก ที่ด้านข้าง ด้านหลังของห้องฝั่งที่เราพักนะครับทุกคน เนี่ย เห็นไหม มีความเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่บนเขาจริงๆนะคะ สงบ มีความเป็นส่วนตัว รู้สึกจะแบบ มึนๆเหมือนกับ กินเยอะทุกคน ก็เลยต้องแบบเดี๋ยวต้องนอนพักผ่อนสักนิดนึงเดี๋ยวจะแบบมีอาการหน้ามืดขึ้นเหียนนะฮะเดินมาทั้งวันแต่มีความสุขมากทุกคนจ๋า นะฮะเพราะเมื่อคืนเนี่ยเราก็นอนดึก รอวันนี้ที่จะมาเช็คอินโรงแรม ที่อย่างที่ย้ำอีกที One of the best เป็นโรงแรมหนึ่งในที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยทุกคนจ๋า Garden by the Bev ทุกคนไป เป็นคลิปสั้นๆเนาะ นี่จ้าทุกคนบรรยากาศนอนสบาย นี่ฮะมองจากด้านนอกเก้าอี้พร้อม เคาน์เตอร์นั่งทำงานทีวีมินิบาร์ทีวีตู้เย็น กระจกนะครับ Wi-Fi วิวWi-Fi พุทปลาดนะฮะห้องน้ำสุขภัณฑ์ครบนี่ฮะมินิบาร์ นะคีย์การ์ดนอนสบายกว้างขวาง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ รถมากทุกคนจ๋า นี่ชอบมากมีกาแฟให้ด้วย
อย่างช่องกัปตัน
นะฮะมีต้มน้ำได้จะอุ่น
ไทยอ่านใน TikTok เนี่ยเขามีการนำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่แล้วคนสนใจเยอะมาก
กาแฟอุ่นน้ำร้อนอุ่นแกงได้หมดทุกคน น่ารักมากมีคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์
เนื่องจากภาพหลังว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ
มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยไหม
ไปดูส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอจาก
โอ้ โห มีกฎกติกาที่ทุกคนต้องเคารพนะ
ซึ่งณตอนนี้มีคนเข้าไปดูคิดว่าน่าจะทะลุ2 ล้านแล้ว
นะเอาประมาณนี้ทุกคนอ่ะโอเค
เนี่ยนะฮะ จากคอมเมนต์
นอนสบาย
จากปัญหานี้แล้วนะครับหนึ่งในประเด็น